มันไม่มีขอบเขตไงลูกมันไม่ใช่แค่อะไร
Nó không có giới hạn con, nó không giới hạn cái
<coughs> มันไม่ใช่แค่อะไรมันไม่มีขอบเขต
không giới hạn cái gì, không có giới hạn.
ไม่มันก็ไม่มีขอบเขตนะ
Không, nó nghĩa là không có giới hạn.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันก็ไม่มีขอบเขต นะ
Không lấy chính cái không lấy nó cũng không có.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยมันก็ไม่มีขอบเขต ลูก
Không cả không cả không không này nó cũng không có giới hạn.
มันไม่ใช่แค่อะไรไม่ใช่ แค่นอกแค่ใน
Không giới hạn, nó không giới hạn ngoài, giới hạn trong.
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ก็ไม่มีขอบเขต
Không lấy cả lấy cả không lấy này nó cũng không có giới hạn.
มันไม่แค่อะไรลูกไม่ แค่นอกแค่
Nó không giới hạn cái gì, không giới hạn ngoài, giới hạn trong.
ใน ดังนั้นก็เปิดให้มันเต็มที่ เปิดอย่าเสียดายเปิดเปิดทิ้งเปิดเอง
Thế hãy mở ra triệt để, đừng mở, mở bỏ mở.
เปิดไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาอ่ะ
Mở cái không lấy cả
มันจะได้ยิ่งกว่าเปิดไม่เปิดไม่มีขอบเขตไปเหมือนเดิม
ngoài mở không có giới hạn.
นั่นแหละเรียกว่าไล่ล่องรอยล้างไปว่างล้างไป เปิดเต็มที่เลยลูกเปิดไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา น่ะ
Mở theo cách không lấy cả lấy cả không.
ดอกบัวบานทิ้งบาน
Bông hoa sen nở
ไอ้ที่เปิดไปเนี่ยมันก็บานแล้วล่ะนะ
mở ra như này nó
แต่ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันมันก็บานทิ้งบาน
nở bỏ
บานหลุดจากบานเองบาน พ้นจากบานเอง
nở giải thoát từ chính nở, nở thoát từ chính nở,
บานหลุดบานพ้น
nở giải thoát, nở thoát,
บานพ้นจากบานเองบานหลุดจากบานเอง
nở giải thoát từ chính nở, nở giải thoát từ chính nở.
ก็ดำนุสติแห่งการตัด ดีๆดำริแห่งการตัดกันในดำริดีๆ
Thánh niệm của sự giác niệm, tác ý của sự tác ý chính tác ý của
เรียกว่าดำริแห่ง การตรัสรู้กันในดำริเอง
gọi là tác ý của sự giác ngộ trong chính tác ý.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเนี่ยเรียกว่า
Không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau,
ดำริที่มันตรัสรู้กันใน ดำริเอง
nó gọi là tác ý mà giác ngộ trong chính tác ý.
เมื่อพร้อมกันไปมันก็กลายเป็นมหากรุณาแห่งการตรัสรู้ช่วยไปด้วยกัน มันไม่ใช่ตรัสรู้เอาตรัสรู้ไง
Gọi là giác ngộ
ตรัสรู้ช่วยไปด้วยกัน
giác ngộ
ไม่ต้องรีบลูก
Cần vội.
ใจเย็นก็ไม่ใช่ใจร้อนก็ไม่ใช่
Tâm mát mẻ cũng không phải, tâm nóng
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยใจเย็นก็ไม่ใช่
từ không lấy cả lấy cả không,
ใจร้อนก็ ไม่ใช่
tâm mát cũng không phải, tâm nóng cũng không phải.
ไม่ต้องรีบ
Không cần vội,
ถ้ารีบแล้วเดี๋ยวมันจะกดดันตัวเอง
không vội rồi thì nó sẽ áp lực vào
กดไปปวดมาจะกดดันตัวเอง
chế độ
ตั้งใจเยอะมันจะกดดัน
áp lực thiết lập tâm nhiều vào rồi áp lực.
ใจเย็นก็ไม่ใช่ใจร้อนก็ไม่ใช่
Tâm mát mẻ cũng không phải, tâm nóng cũng không phải.
现 在翻译也不是。
着急也不是。
นั่นแหละมันจึงจะเรียกว่าจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาจริงๆ
真正的
Lấy và lấy và không lấy thật sự.
不要和不要
ล้างอดีตล้างปัจจุบันสลายอดีตสลายปัจจุบัน
过去。
ส่งสัญญาในการให้เรื่อยๆฝ่ามือเนี่ย
双手
แบให้ไม่ใช่ถ้าไม่แบให้เดี๋ยวต่อไปก็กำเอากำเอากำเอา
Liên tục cái đôi bàn tay này
กำเอา
mở ra cho đi, nếu không thì về sau lại cứ nắm lấy nắm lấy.
สร้างกรรมมาด้วยฝ่ามือเท่าไหร่แล้ว กำเอากำเอากำเอาสร้างกรรมมาด้วยฝ่ามือเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วจะนับไม่ถ้วนละ
就是在抓握手造的业
แล้วก็แบให้สิไม่ต้องกำแล้วแบ
尽无数，
Mở ra,
所以
แบให้
打 开给予吧，打开给予吧，
mở ra.
จะได้หมดเวรหมดกรรม
这样就能结束业，结束业。